วันนี้นะคะทุกคน เรามาทำปลามอง มองไรก็เรียกเนี่ย ว่ามันยังร้องมองไม่เหรอ
ไม่รู้อะ
มอง อู้ยาวมองอู้สัน แต่นี่มันเป็นมองอะไรอะ
เอา
มันมามอง
ว่ามองนี้ต่อตาติกอย่าง เนื้อกินร้อยนะมาเนื้อ
กินร้อยอ่ะ
มันก็เหยียบมองผมเปล่าผมเอามาค่ายเลยล่ะ
ใช่ก็มึงหลานไม่ใช่
อ๋อแล้ว เออกูก็ไม่รู้ว่าเป็นมองอะไร มองเล่ยาไหมมึง
เออ
นะ
มึงลองเลยดิ
มองแลมองแลมองแลยา
ขายมันเหรออู
มันไม่ไอ้น้องนี่ว่ามองเปล่ามันจังแล้ว
ไอ้เรื่องนี้มองอะไร
นี่ก็มองเปล่าอะไรเบ้อ
ไม่แน่ใจ
เออกู
ความรู้จะไม่ทั้งไหนถึงวันนี้มีสินค้าได้มั่งไปได้มาเลย
วันนี้นะคะทุกคน
ใครรู้ใจ
ใครสนใจมี Areeya เอาไม่ใช่ มีปลานิลทับทิมส่งฟรีนะ